ไม่มีเวลาไม่มีแฟนจริงไหมโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะครูตี๋ฟันธงตรงนี้ก่อนว่าไม่มีเวลาไม่มีแฟนจริง วงเล็บ ในเงื่อนไขเลเวลที่พอตึงมือกับเราที่เรารู้สึกว่าคลิกอยากจะ มีแฟนประมาณนี้นะอยากจะเข้าสถานะเนี่ยไม่มีเวลาไม่มีเงินไม่มีแฟนพูดตรงๆแต่ถ้าเป็นพวก low level พวกเลเวลต่ำกว่าเรามากๆเนี่ย ไม่ต้องมีเวลาหรอก 2-3 วันทักมาทีทักไปคุยทีทำแล้วโอ้เขาก็ไล่ตามเราตลอดเวลา get ตรงนี้ใช่ไหมแล้วแต่ว่าเรานิยามแฟนเราตรงไหนถ้าเป็นเวลต่ำกว่าไม่ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเวลตึงมือกันเนี่ย เขาจะต้องการเวลาจากเรามากขึ้น แม้เราจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่แต่เขาต้องรู้ว่าเวลาอันนั้นน่ะมันมีค่ามากพอมันเป็น paradox กับ low level นิดนึงนะ ครูตี๋เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันเราจะเห็นภาพในมุมมองของเรา ถ้าผู้หญิงที่สวยพอ เนี่ยเวลผู้หญิงแม่งวัดแค่นี้ใครเถียงกูแตกหมดอะ ผู้ชายมองหาความผู้หญิงสวยพอ สำหรับเรานะ รู้สึกไหมว่าเขาไม่ต้องทักมาคุยกับเรามากหรอกแค่วันหนึ่งไม่กี่ประโยคกูก็ชื่นใจละ ใช้เวลาแค่นั้นอะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่สวยไม่พอเท่ากับเราเลเวลสูงขึ้นก็คือตึงมือผู้หญิงคนนี้ มึงทักคุยแค่นี้โอ้ยจะไปไหนก็ไปที่น่าเบื่อแต่ถ้าทักมาคุยเดี๋ยว ชวนตรงนั้นหาข้อมูลตรงนี้ไปตรงนั้นทำอะไรให้เราโอเคก็เอาไปก่อนแล้วกันแล้วก็ยื้อๆในความสัมพันธ์แล้วยังไงค่อยว่ากันถ้าอีข้างบนเอาไม่ได้ก็เอาอีกคนนี้ไปแล้วกัน เห็นที่ครูตี๋เปรียบเทียบให้ดูไหม เราอยู่นี่ กลับมาหน้าผู้ชายนะเราอยู่นี่ แล้วผู้หญิงเวลเนี้ย เขาต้องทำอะไรเยอะมากโดยที่เราไม่ต้องให้เขา เขาก็อยู่ได้แต่ถ้าเราเลือกแฟนที่จะมาทำแฟนอะผู้หญิงเวลนี้ เราก็ต้องทำอะไรบางอย่างให้เขาบ้างแหละถ้าเราไม่ทำเลยมันก็ไม่ work get นะมันคือคุณค่าที่แลกเปลี่ยนกัน ส่วนเรื่องเวลายังไงครูตี๋ก็เรียกว่ามันจะต้องใช้อยู่แล้วใช้ในการคุยสานสัมพันธ์ แล้วก็ เพิ่มเติมอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าไปต้องมีเวลาร่วมกันในการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ใช้เวลาร่วมกัน เพราะถ้าเราไม่มีเลยนะลองนึกภาพดูดิหวัดดีเช้าหวัดดีเย็น2 เดือนเจอกันทีอย่างเงี้ย เราความสัมพันธ์อย่างนั้นอะถ้าเอาก็โอเคมันก็มีคนที่คบแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วคิดว่าคงไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์อย่างนี้ หาเวลาเป็นช่วงเย็นไปนั่งกินอะไรด้วยกันอย่างนี้ work กว่าไหม เราจัดการชีวิตของเราให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเลือกคืออย่างนี้ ก่อนที่เราจะเข้าความสัมพันธ์อะเราดูก่อนว่าแฟนที่เราต้องการอะเวลประมาณไหนแล้วเราทำตัวเองให้พร้อมแล้วค่อยเข้าไป take จบทุกอย่างแม่งไม่เจอกำแพง สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับตอบโจทย์ผู้หญิงคือสิ่งที่ ทำให้ราบรื่นมากที่สุดการพัฒนาตัวเองทำให้ราบรื่นที่สุดเช่น ผู้หญิงคนนี้มีฐานะอยู่แล้วเขาต้องการผู้ชายหุ่นดีเอากูไปปั้นหุ่นสัก1 ปีแล้วค่อยมาหยอดถ้าใครที่ปั้นหุ่นเสร็จแล้วมันมาหยอดมันได้ก่อนก็มันทำก่อนมันควรได้ก่อนแล้วเราทำก่อนไอ้คนอื่นที่ยังไม่ทำเราก็ไปหยอดคนอื่นเราก็ได้ของเราเช่นกัน ลุยกันต่อไป